ชะอมเราก็ใส่เรียบร้อย
แกงเด้อ
แม่ครัวเราก็ตำตำแล้วก็ตำตำ นี้เราจะแกงผักหวานฝีมือคุณแม่นะครับ อ้าวแล้วจะเติมน้ำปลาร้าแล้วนะครับนะครับ
เอาผงชูรสมาหน่อยนะ
โดยเราจะปรุงเลยนะครับปรุงจากในครกนี่แหละนะครับ ไม่พอยังไงเดี๋ยวเราก็
ชูรสมาหน่อยชูรสพุ่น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 
เราจะเติมน้ำลงในครกเลยนะครับเป็นแบบคลุกคลิกคลุกคลิก เทใส่หม้อเรียบร้อยนะครับเราจะคราวนี้เราจะเอาไปตั้งไฟ นะ โดยไฟเรา โอ้ถ่านแดงจึงครึ่งเลยนะครับ จุ๊บ
ปลาหมึกลงใส่
ใส่ปลาหมึกเรียบร้อย ดูชะอมเรานะครับมี ไม่มียอดนะครับ ที่ปลูกไว้ แต่ก็พอได้ใส่อยู่ ช่วงแอปเราได้แค่นี้นะครับ เอาพอมีกลิ่น
ให้หมดมา
อืมแตงโมมีข้าวเปลือก
แตงโมหนา
ชะอมเราก็ใส่เรียบร้อย
แกงเด้อ
เหมือนเขาเคยเมารถเด้
คนขับเขาบ่ได้เมาเด้
ได้ไหนแต่ไรบ่เคยเมา
โอ้แต่กี้แม่ก็บ่เมา
ขับรถเหรอยังสิมา
เอาเอากันไปพอเอิญพอ
มาดอกคือกินไปโลด
มื้อนี้เขามากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง แกงผักหวานฝีมือคุณแม่นะครับ แกงผักหวานใส่
พระเข่ากันนั่นน่ะพระเข่าหน่อยนั่งไปเอาในพริกไป
ใส่ไข่มดแดงปลาหมึกพร้อมมือกันนะ คือบ่เห็นจะบาง
พูดอะ
ชวบโอ้โหเต็มถ้วยโจโก้เลย
ทีมนั้นมีบ่นั่น
ปึ๊บ
เออ
สมาชิกภายในบ้านนะครับ
ทีมนั้นยัด บ่
มีอยู่
โอ้ยเขาจะได้มาหลายแท้
ซ้ำกัน
ได้เวลากินข้าวแล้วครับพี่น้องมา จับหมูมีกันเลย
กินโอ้เจ้ามันจะกินยังไงผู้นี้ก็ได้มันเทิงน้ำเทิงขนม
แก้ว
มันบอกว่า
สิ้นแห้ง สิ้นหลอด
นึกว่าชิ้นหลอด
อื้อหอน
ไม่ได้อยากกินหรอก
ก็ซื้อว่าเนื้อ